ครับ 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 นี่พี่น้องจากอำเภอเพ็ญนะครับ บ้านสร้างแป้นแม่นบ่ สร้างแป้น นี่ครับ สร้างแป้นอำเภอเพ็ญเด้อ ใกล้ๆ บ้าน ใกล้ๆ บ้านสกล บ้านสกลอยู่บ้านใดวะ บ้านนาบัวสุมเส้านะ
นาบัว
นาบัวสุมเส้า
สร้างแป้น นาบัว สุมเส้า
ครับ บ้านหมู่พวกผม บ้านพรชัย บ้านได้เสง ครับ ครับ
นาบัว สุมเส้า
ครับ นี่มาถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปน้องปายนะครับ น้องปาย ขายดิบขายดีครับ ขายดิบขายดีครับ ขายดิบขายดี
พี่ยังต้องมาก่อนไม่ได้
อาหารถูกปากนะครับ ถูกปาก ถูกปาก เมื่อวานครูไก่รออยู่ 2 ชั่วโมง ปัน
เป็นลมเลย
ปันเบิ่งอยู่ในกรุงเทพฯ ว่าเขาไปตื่นตั้งแต่ตี 5 ไปกินอิหยังก็สั่งตำบักหุ่งมา 5-6 ชั่วโมงมา นี่ครับ เวลาโทรมาบ่รับจักเทื่อ <laughs> ติดบ่เปิดร้านได้ไหม เลยบ่โทร บ้านอยู่ใกล้ๆ ครับ บ้านอยู่ใกล้ นี่ขี่รถเล่นออกมา
ตัวนั้นพี่จองไว้นะ
บรรยากาศบ้านๆ ครับ บ้านๆ กินแบบบ้านๆ กินแบบอีสานบ้านเฮานะครับ ไก่ย่าง
ยังไม่แพง
ครับ ราคาคุยกันได้นะครับ คุยกันได้
ราคาคุยกันได้
สูตรนี่สูตรชัยภูมิโดยตรงนะครับนี่ คนแก่งคอ บรรยากาศ ขี่รถเบนซ์นะครับ มาสั่งตำบักหุ่ง ขี่รถเบนซ์ ขี่รถ BMW มาสั่งตำบักหุ่ง
ไอ้น้องติ่งก็มาด้วย
ใส่เปรี้ยวหวานนะ ไม่ใช่เอาเปรี้ยวอย่างเดียวนะ หวาน เปรี้ยวหวานนี่
ได้เนาะ ชีวิตแกก็เริ่มชินแล้วแหละ เข้าหาเราบ้าง เราไม่เคยได้กินตำไทยเลย
เดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นพ้อกันอีกนะครับ มื้อนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ